โอ้โห
อืม อี พี นี้คือจะเอาให้คนดูตายไปเลยใช่ไหม
จริง เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการตอบรับกันเป็นเป็นแฟนกันแล้วนะ
ใช
อืม่
โหยิ่งแบบซีนสุดท้ายที่แบบ
อ่ะฮะ
จุ๊บกันไปจุ๊บกันมา
เออ
เพราะว่าแบบโหความรักมันกำลังบัง
อืม
ตา มันกำลังปิดหูทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าแบบมันหวานต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักจริงๆนะครับ
อืม
นะ
อันนี้ก็ต้องย้อนไปในจุดเริ่มต้นโหเป็นเป็น
ครับ
อี พี ที่มีเรื่องราวหลากหลาย
อืม
อืม
มากมายเหมือนกันนะ ตั้งแต่เรื่องของการที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างทำให้อีกคนนึงรู้สึกหึงหวงเนาะอะไรอย่าง
อืม
ใช
งี้
่
แบบว่าอีกคนนึงก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับอิง อีกคนนึงก็ชวนไวมากินด้วย
อืม
อืม
อ่ะฮะ
ไม่อีกคนนึงจะพูดอะไรอีกคนนึงก็จะเกทับใส่ตลอดเลย
อืม
มันคือการเล่นเกมเพื่อเอาชนะกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ เออ
เออนะในจุดๆนั้นนั่นเองนะครับผม
เออ นะฮะ
ซึ่งนั่นแหละก็เป็นที่มาของทั้งหมด
อืม
ครับ
จนวันนี้มันก็เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มีซีนน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
ทุกคนแบบแบบเขาเรียกนะ
ไม่ว่า
ตอนแรกสองคนมันปากดักกันอยู่แล้ว มันรู้ รู้กันแหละว่ายัง
อืม
อ่า
ไง แต่แบบว่า อ่ะ แค่ใครจะบอกชอบใครก่อนก็เท่านั้นเองเอออะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
เออก็แค่นั้นเองจริงๆ ใช่ใช่นะครับทีนี้ก็มีจังหวะหนึ่งที่แบบว่า เอ๊ะไปเลยอ่ะ ก็แบบว่าเหมือนตอนที่ตัวพัดเองกำลังเหมือนน้อยใจที่แบบว่าเออเรื่องกีตาร์ที่ไวเข้ามาคุยกับปราณนี่แหละก็
เรื่องกีตาร์ อืม
อือหือ
รู้ความจริงก็ปราณก็คือให้ยืมกีตาร์ไป
อืม
นะครับพอให้ยืมเสร็จปุ๊บก็เหมือนพัดได้ยินพัดก็แบบอ้าวตัวนี้เป็นกีตาร์ที่ฉันแบบอุตส่าห์ทะนุถนอม
อ่า
เก็บรักษาเออ
เก็บมาให้ ทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงไปให้คนอื่นยืมง่ายๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแล้วอยู่ดีๆพอเขาตัดเป็นภาพนึงก็คือเหมือนพัดกับปราณก็ขึ้นบนดาดฟ้าแล้ว
เออ อืม ตอนที่ อ่า มาขอร้อง
ป้าเรียกมาคุยอ่ะฮะ
เออ เรื่องคุยเรื่องขอให้เป็นแบบว่าพ่อเรียมให้หน่อยอะไรอย่างงี้ในในละครเวทีอะไรอย่างงี้
เออ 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 ใช่แล้วแต่มันก็แล้วมันก็เป็น feeling แบบว่าคุยกันแบบเหมือนเข้าใจกันไป
เรา
อือ
แล้ว
เราถึงพูดไงตอนนั้นว่า
หือ
อ้าวเขาหายโกรธแล้วเหรอเรื่องนั้นอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ย
ซึ่งมันก็จะออกได้สอง way way แรกก็อาจจะคนละช่วงเวลากัน
อ่ะฮะ
ซึ่งเอ่อในตัวในตัวจุดที่เหมือนตัวปราณง้อพัดเรื่องเนี้ย
อ่า
อาจจะมีเฉลยในช่วงหลัง
อัด อ่ะฮะ
หรือว่าใน อี พี อื่นถัดไปอีกทีหนึ่งเพื่อย้อนแฟนเอ่อ
อืม
flashback กลับมานะหรือไม่ก็อาจจะไม่มีอะไรก็เป็น
อ่ะฮะ
อ่า
ความแบบเอ่อคิดๆเล็กๆน้อยๆน้อยใจหน่อยๆ
เหมือนแค่เออเหมือนแค่
เออ
ของพัด
งอนช่วงนั้นแล้วก็หายไปเองอะไร
อ่ะฮะ
เออเพราะ
อย่างนี้เออ
เออ
ว่าด้วยความที่ว่าตัวเหมือนปราณเองก็พยายามทำให้พัดหึงด้วยการที่แบบเล่นกับวัยเยอะ
อืม
อ่า
อ่า
แล้วพอวันนี้มารู้ว่าวัยแบบว่าเออได้ยืมกีตาร์จากปราณไปพัดก็อาจจะแบบอุ๊ยแกน้อยใจนิด
อ่านิดนึงแหละ
อือ
นึง
เออ
หือ
แต่เราแต่ใน moment นั้นก็อาจจะแบบว่าอ่ะปราณก็อาจจะง้อได้
อืม
ง้อได้ง่ายๆอะไรก็มองได้
เพราะว่ามีไทม์ไลน์หลายหลายตอนเลยตอนหลังที่เป็น flashback กลับมาว่า
อืม
ณ ช่วงเวลานั้น
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
สองคนนี้ทั้งพัดกับปานเกิดอะไรขึ้นบ้างคุยอะไรกัน
อืมอ่า
อืม
บ้าง ก็มามาเฉลยให้เห็นว่าแบบว่าตัวพัดเองเนี่ยจะพูดเสมอว่าแบบว่าสำหรับกูนะ ถ้าคนที่เป็นแฟนกูเนี่ยคือกูอ่ะจะยอมให้เขาทุกทุกอย่างเลย
ยอมทุกอย่างอ่าฮะ
แบบจะยอมแพ้เลยอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เออนะจนสุดท้ายเราก็ยอมยอมถึงขนาดยอมแพ้เขาก็คือ
อืม
ใช่
มาร่วมเล่น
อืม
แสดงละครเวทีเป็นรับบทเป็นพ่อเรียม
เรียม
ครับเพราะเขาบอกว่าเออจะปล่อยให้แฟนตัวเองเดือดร้อนได้ไง
เออ
อืม
เออ
บางครั้งก็ต้องยอมแพ้หน่อยให้แฟนตัว่
ใช
เออ
เองแบบไอ้นี่หน่อยแล้วก็จบแบบ happy ending กันไป
แต่ช็อตมาก
อืม
ตอนตีระนาดหมุน stage มาแล้วก็โห stage หมุนแล้วแล้วก็
เส้นหมุนได้
เราตัดภาพมามีน้องคนหนึ่งจับ
เออ
stage อยู่
หมุน
ไปเตรียมไว้ตอนไหนเออ
<laughs> ก็แบบว่าอ่ะเฮ้ยมาหมุนให้หมุนให้หน่อยหมุนให้ผมหน่อยจะได้หันมาสวย
แต่แต่มันจะอาจจะทำให้รุ่นพี่ในในอะไรนะคณะ
ๆในอ่าถาปัด
อ่าสถาปัตย์อ่ะ
อืม
ก็อาจจะรู้สึกดีกับวิศวะมากขึ้นเพราะว่าแบบเหมือนช่วยชีวิตเลยนะ
วิศวะอ่า ใช่
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็ไปสะดุดตรงเรื่องหนึ่งที่ตัววัยคุยกับปราณที่บอกว่าเหมือนยุ่งมากช่วงเนี้ย
อืม
บางทีกว่าจะต้องสละทุนรักบี้อ่ะ
อืม อ่ะฮะ
เพื่อที่จะมาเอ่อทำงานหรือเรียนอะไรอย่างเพราะงั้นมันจะไม่มีเงินส่งตัวเองเรียน
อืม อ่ะฮะ
เออเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าตัวสุดท้ายแล้วตัวพัดจะยอมมีเรื่องแบบว่าเรื่องแบบถอนตัวเพื่อให้วัยได้ทุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับรักบี้หรือเปล่า
ไม่คือวัยอ่ะพูดในกรณีที่ว่าต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่า
ใช่
อืม
เขาอ่ะถ้าทำสองอย่างเนี้ยเขาจะไม่มีว่างเวลาว่างไปทำงาน
อ๋อ
เออก็เลยมาดราม่าใส่ตัวปลานเองว่าแบบเออเหมือนช่วยกูหน่อยเหอะ
ผ่าน
อ่
อืม
ช่วยรับช่วงต่อละคร
า
เพราะว่าถ้าเล่นรักบี้ก็จะไม่มีเวลามาดูละครเวทีอะไรอย่างนี้อืม
เพียงเหรอ เออใช่จะทำสองอย่างมันมันจะหนักเกินไปอะไรอย่างนี้คือในตัวเขาอยากได้ทุนรักบี้อยู่
เออ
ใช่
แล้วแหละอะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่พี่แอบไปคิดเฉยเรื่องทุนรักบี้เฉยไงแบบถ้าแบบว่ามี moment ที่แบบว่าตัวพัดเองยอมสละทุนให้ไวบางทีอาจจะทำให้ไวแบบว่าเห็นถึงว่าเอ้
อืม
อืม
ยนี่เป็นคนดีว่ะ
อ่ะพอพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงตอนที่วัยเจอน้องพาเลย
เออ
อ่าฮะ
เออที่แบบว่าโอ้
สะดุดรัก
น่ารักอะไรอย่างนี้เออ
น่ารักจังเลยแล้วก็เหมือนจะจีบนะแต่ก็
อ่าแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นน้องสาว
เป็นน้อง
ใช่
ของพัด
แต่ก็ยังไม่ได้ยังไงล่ะเพราะว่า moment ของเอออิงกับพาเขาก็ด
อืม อ่ะเนาะ เอออิงพามันีก็มาแรงอยู่นะเออ
แล้วปูมามาเล็กๆน้อยๆแต่ก็มาทีก็หวานอยู่นะแล้วอิงก็แบบแลแลชอบน้องจริงจังปกป้องดูแลซื้อ
อืม
เอ็นดูอะไรอย่าง
ของ
ใช่
นี้เออ
ให้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักคู่นี้ก็น่ารัก
หลาย moment เยอะอยู่เออ
เออนะนะครับก็เป็น อี พี ที่แบบว่าเอารวมๆง่ายๆคือหวาน
หวานหวานเขินตัวแตก
อืม หวานมาก
ๆเออเก็บความหวานไปให้เยอะๆก่อน
ใช่
เออ
เพราะว่า อี พี อี พี หน้ารู้สึกเห็นตัวอย่างทิ้งแล้วที่พ่อพ่อก็ถามว่าอะไร
กูสอนให้มึงเป็นคนโกหกเหรอ
โกหกแต่เมื่อไหร่เออ
อืม
เออ
จบเลย
ใช่
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าโกหกเรื่องอะไร
คาดว่าครึ่งแรกอาจจะแบบว่าเป็นช่วงหวานๆจีบกันอะไรอย่างนี้แต่ครึ่ง
หวานหวานไปก่อนอ่าฮะ
เออ
หลังอาจจะมีแบบพอความสัมพันธ์เยอะขึ้นอาจจะมีคนแอบเห็นมากขึ้น
อืม
อืม
เรื่องอาจจะไปถึงหูพ่อหรือใครหรือเพื่อนอาจจะเห็นอะไรอย่างนี้เออ
ยังไงอะไรเงี้ย อืม แล้วก็นี่อีกอะแม่แม่ของปราณอีก
อ่า
จะคบกับใครก็ได้คบกับผู้ชายก็ได้ลูกเออ
ก็ได้พ่อแม่เปิด
ยกเว้น
เออขออย่าง
อืม
ยกเว้นอืม
เดียวแหละ อย่าไปคบกับไอเด็กบ้านนั้นก็พอ
เออ
จบเลย
แม่ก็คือบล็อกมาประมาณพันเมตร
ปัน เออแม่บอกบล็อกบล็อกสามตัวบล็อก
บล็อกก่อนเลย
บล็อกบล็อกก่อน
สามแถวอะ <laughs> บล็อกเลยปานถึงกับตาตาเปลี่ยนเลยเดี๋ยว
เออตอนแรกบอกเฮ้ยเป็นผู้ชายก็ได้นี่ตาวาวเลยนะเออ
เออตาลุกเลยขึ้นมาทีก็ไม่รู้ว่าจะเป็นต่อไปก็ต้องไปรอดูกันต่อนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ
อ่า
R Reaction แค่เพื่อนแค่เพื่อนกับเพื่อน BAD BUDDY SERIES ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ